สวัสดีค่ะ พี่ๆ วันนี้เจอกับสาว wuachonclub อีกตามเคยนะคะ เตรียมเปลี่ยนสนามค่ะ วันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 นี้ เรามีนัดกันที่สนามบ้านท่ามิรำและนี่คือคู่เอกคู่ที่ 6 ศึกที่น่าจับตาที่สุดค่ะ โคโนดเรือหงส์ลูกเรือใบ หรืองามงอน หนุ่มคนนี้ยังเป็นวัวน้องใหม่ ไม่มีข้อมูลชัดเจนเลยค่ะปะทะกับโคโนดหลังขาวยอดบัณฑิต สิทธิชัย หรือสิงห์เพชร ที่มีสถิติ 7 ไฟต์ล่าสุดชนะที่สนามโคเสาธงค่ะ ถ้าถามสาว wuachonclub นะคะศึกนี้ต้องยกให้โคโนดหลังขาวหรือสิงห์เพชรค่ะ เพราะหนุ่มคนนี้แข็งแรงยังดุดัน ที่สำคัญคือใจกล้า กล้าชน แถมยังขี้เล่น แต่เวลาจริงจังคงน่ากลัวที่สุดเลยค่ะ สไตล์ชนก็ครบเครื่องทั้งมุดจุ คมหัวขวิดข้างหนัก และเลี้ยวมัดควัดทอข้างดี ถือว่าฟอร์มดีมากจริง ๆ ค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสาว wuachonclub นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย